สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ วันนี้ผมจะขอสอนโยชูวาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับกลับมาถึงคำถามที่ว่าอนุสรณ์สถาน ที่เราทำขึ้นมามีอะไรบ้างครับ ที่ทำให้คน ลูกหลานของเรา ได้ระลึกถึงเราแล้วขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับ ในคอมเมนทารีหรือในหนังสืออธิบายพระคัมภีร์นะครับ ก็ได้มีผู้ที่เขียนไว้อย่างนี้ครับเป็นเรื่องราวของ พระคริสตธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับที่เมืองดัลลัสเท็กซัส พระคริสตธรรมแห่งนี้ มีชื่อว่า DTS D มาจากคำว่า Dallas นะครับ T มาจากคำว่า Theological S มาจากคำว่า Seminary DTS ก็คือ Dallas Theological Seminary ฉะนั้น นี่คือสถาบันพระคริสตธรรมดัลลัสในทุกวันนี้ครับ แต่มีประวัติศาสตร์ครับ เขาเรียกว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งก็คือศิลาแห่ง การรำลึก มากกว่าหลายสิบปีนะครับ ที่มิสเตอร์ฮาวเวิร์ดเทเลอร์ เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Dallas Theological Seminary นะครับในหนังสือเล่มเล็กเล็กเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า ชั้นใส่ของที่ว่างเปล่า และวิธีที่จะใส่มันให้เต็ม หนังสือเล่มนี้ชื่อตลกนะครับ เรียกว่าเป็นชั้นหรือหิ้งใส่ของหรือตู้ใส่ของก็ได้นะครับ ตู้ใส่ของชั้นใส่ของที่ว่างเปล่าและวิธีการที่จะเติมมันให้เต็ม น่าสนใจครับ ชั้นใส่ของที่ว่างเปล่า และจะทำไงให้มันเต็ม เรื่องก็มีว่าในฤดูใบไม้ผลิของ ปี 1924 นะครับก็ประมาณ100 ปีแล้ว แผนการในการก่อตั้ง DTS สถาบันพระคริสตธรรมดัลลัสนี่นะครับได้ถูกวางไว้ อยู่ที่เมืองดัลลัสนี่เอง เพื่อจะเน้นการสอนพระคัมภีร์ที่ถูกต้อง และ อาจารย์เชฟเฟอร์นะครับซึ่งเป็นประธานที่รับการเลือกตั้งเนี่ยเดินทางไปที่ประเทศสกอตแลนด์ เพื่อที่จะจัดงานประกาศตามคำเชื้อเชิญของคริสตจักรในเมืองนั้น และก็ได้มีโอกาสเป็นแขกของเศรษฐี ซึ่งเป็นผู้ที่ เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ดร.เชฟเฟอร์นะครับ ซึ่งเป็นประธานของสถาบันแห่งนี้เนี่ย ได้เขียนอย่างนี้ครับว่าณเวลา 4:00 ของเช้าที่ผมจะไม่มีวันลืม ผมได้ตื่นขึ้นด้วยความรู้สึก สังหรณ์ในใจลึกๆ เกี่ยวกับข้อตกลงที่เราทำกันที่เมืองดัลลัส ก็คือเรื่องของการสร้างพระคริสตธรรมนี่แหละครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ดูเหมือนราวกับว่าเป็นภาระที่ไม่สามารถมีใครแบกรับได้ และภาระเนี่ยก็อยู่บนตัวของผม บางที สิ่งที่ผมแบกอยู่นั้นอาจจะล้มเหลวไปก็ได้ และบางทีความล้มเหลวนั้นคงจะเป็นสิ่งเดียวที่ผมจะเห็นได้และผมรู้สึกสังหรณ์ใจ รู้สึกเป็นห่วง อำนาจหรือคลื่นของความกลัวความมืด ก็อยู่เหนือผม ในความเจ็บปวดตรงนั้นนะครับในความเครียดความกังวล ความรู้สึกที่แย่ๆตรงนั้น ผมได้ร้องอธิษฐานกับพระเจ้าครับว่า ถ้าพระองค์ไม่สามารถดำเนินชีวิตผ่านไปได้ ถ้าปราศจาก สิ่งที่พระเจ้า จะบอก อย่างเฉพาะเจาะจงถึงพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องนี้ และถ้าการบอกของพระองค์ไม่ได้ถูกมอบมา ไม่ได้ให้มากับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ ก็จะส่งโทรเลขไปที่ดัลลัส ส่งโทรเลขกลับไปที่ดัลลัสเพื่อที่จะหยุดโครงการนี้ หลังจากคำอธิษฐานนี้นะครับพี่น้องครับ อาจารย์เชฟเฟอร์เนี่ยก็ได้หลับไปครับ แล้วต่อมาครับ ก็ได้ไปนั่งที่โต๊ะอาหารของเจ้าของบ้านเศรษฐี และแปลกใจมากครับ โดยคำถามของเศรษฐีเจ้าของบ้านที่รับรองอาจารย์เชฟเฟอร์ให้มาพักที่นั่นนะครับ เขาก็ ถามเลยครับว่า มีการจัดเตรียมอะไรไหม สำหรับพระคริสตธรรมดัลลัสเนี่ย ผมมีภาระใจ อยากจะถวายห้องสมุด ถวายหนังสือครับ สำหรับ ดัลลัสได้ไหม อาจารย์เชฟเฟอร์นะครับบอกว่า เราไม่มีการจัดเตรียมอะไร เพราะว่าด็อกเตอร์โทมัสซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่งตายไปนะครับ และ ทางมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ย ก็มีสองฝั่งทั้งสองฝั่งเลยก็คือฝั่งทั้งอังกฤษทั้งยุโรปนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็อเมริกานะครับของมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ย ก็เสียดายเสียใจมากเสียใจในการจากไปของด็อกเตอร์โทมัสด็อกเตอร์กริฟฟิธโทมัส ผมตอบกับท่านว่าไม่มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมใดๆ แต่ว่าท่าน ก็ได้บอกกับผมอย่างนี้ครับว่า ท่านเศรษฐีนะครับบอกกับผมอย่างนี้ครับว่า ข้าพเจ้าสนใจในสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่อาจารย์กำลังบอก และ ข้าพเจ้าอยากจะให้อาจารย์ซื้อหนังสือพวกนี้ครับ และส่งใบเสร็จมาที่ผมเลยครับ และไม่ต้องต่อรองราคาด้วย เพราะว่าผมอยากที่จะจ่ายอะไรก็ได้ที่ห้องสมุดนั้นควรค่า ภายในวันเดียวกันครับ อาจารย์เองก็ ปลีกตัวไป เพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่าง และเมื่อกลับมาพักที่บ้านหลังนั้นของเศรษฐี ปรากฏว่า เศรษฐีท่านนั้นก็ถามว่า เอาละ เราไม่พูดถึง มหาวิทยาลัยแล้วนะ เราไม่ได้พูดถึงสถาบันพระคริสตธรรมแล้วนะ ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเงินเดือนของคุณในฐานะประธาน ในฐานะเป็นอธิการบดี ในทันใดนั้น ผม อาจารย์นะครับก็ได้บอกกับเขาว่า ผมไม่ได้หวังเงินเดือนอะไรเลย หวังที่จะต้องมีคนมาตั้งเงินเดือนผมผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย แต่ว่า เศรษฐีท่านนั้นนะครับก็บอกกับอาจารย์ว่า ผมรู้ว่า ชีวิตของอาจารย์เนี่ย มีคุณค่าสูง และผมก็อยากจะสนับสนุนอาจารย์ อาจารย์ต้องมีค่าใช้จ่าย อาจารย์ต้องมีความต้องการทางด้านการเงินการทองเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผมปรารถนาที่จะถวายให้อาจารย์ เป็นการส่วนตัว ปีละ 2,000 ดอลลาร์พี่น้องครับ ปี 1924 นะครับห่างจากเวลานี้ ประมาณเกือบ100 ปี 2,000 ดอลลาร์นี่ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ว่า พี่น้องครับอาจารย์เชฟเฟอร์บอกว่าขันน้ำของ ข้าพเจ้าก็ล้นอยู่ ขันน้ำของข้าพเจ้าก็ล้นอยู่ ของขวัญห้องสมุดนะครับ 4,000 ดอลลาร์ แล้วก็เงินเดือนของอาจารย์ 2,000 ดอลลาร์ เกิดขึ้นในวันเดียวกันครับเพราะพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน เมื่อคนของพระเจ้าร้องทูลขอพระเจ้า นี่คือการทรงนำอย่างอัศจรรย์ครับ อัศจรรย์จน DTS Dallas Theological Seminary นะครับ ถึงขนาดต้องตั้งศิลา แห่งการรำลึกเหมือนกับหลายพันปีที่แล้ว โยชูวานั้นตั้งศิลาหรืออนุสรณ์ แห่ง การรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าครับ พี่น้องครับ เราเห็นอนุสรณ์ของคนอื่นไหมครับ ผมเชื่อแน่ว่า ผู้นำของคริสตจักรหรือบรรดาผู้เชื่อ หรือแม้แต่บุพการี ผู้เชื่อของเรานั้น ท่านได้วางและตั้งอนุสรณ์เห็นเด่นเป็นสง่า รำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ แต่กลับมาดูชีวิตของเราสิครับ กลับมาดูชีวิตของเราแต่ละคนเราได้ตั้ง อนุสรณ์ ตั้งที่ระลึก ถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราแล้วหรือยัง ถ้ายัง โปรดรีบครับ ถ้ายังโปรดฉวยโอกาสครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้พวกข้าพหลายได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้พระธรรมโยชูวา ให้เห็นถึงความตั้งใจการรับใช้พระเจ้าของโยชูวาการตอบสนองต่อ การทรงนำของพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือประชากรของพระองค์ และเขาได้ทำ อนุสรณ์ สถานที่จะรำลึกถึงและขอบพระคุณพระองค์ เพื่อให้ลูกหลานของเขานั้น ยังรับไม้ต่อ ส่งต่อความเชื่อความศรัทธาไป รุ่นแล้วรุ่นเล่า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกข้าพงทั้งหลาย และได้รับการทรงนำในชีวิตของข้าพงหลายเช่นเดียวกัน ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอมอบชีวิตของข้าพงหลายให้อยู่ในพระคุณความรัก และความรอดที่พระองค์ประทานให้ รักษาความรอดด้วยความสัตย์ซื่อกับพระองค์ ด้วยจิตใจที่จะศรัทธาพระองค์ในทุกๆการเชื่อฟัง ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราช ทรงช่วยข้ายามต้องการ ทรงเป็นความหวังผู้ฟื้นใจข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย ข้าจึงนมัสการด้วยสุดใจ แสสองสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดี ยวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์ พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราชทรงช่วยข้ายามต้องการ ทรงเป็นความหวังผู้ฟื้นใจ ข้า ข้าจึงก้มกราบพระองค์ ทุกครั้งพระองค์เฝ้ามองอยู่ ทรงช่วยข้ารอดปลอดภัย ข้าจึงนมัสการด้วยสุดใจ แต่สองสรรเสริญพระองค์ พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญเพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์ พระองค์ผู้เดียว สรรเสริญ เรานมัสการเทิดทูนพระบิดา เราปรารถนา อยากชมพระพักตร์พระองค์ผู้เดียวคู่ควรพระสิริ พระองค์ผู้เดียวสมควรสรรเสริญ เพราะเรารักพระองค์ เราจึงยกพระนามพระองค์